ตัวเลขที่ปู่จำลองครับแกได้ยินอ่ะรอบแรก คือเลข สาม เก้า หนึ่ง สามเก้าหนึ่งนี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยิน แล้วก็รอบที่สองครับที่ว่าปู่จำลองแกได้ยินคือเลข หก เก้า ศูนย์ หกเก้าศูนย์นี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยินรอบแรกคือสามเก้าหนึ่ง รอบที่สองคือหกเก้าศูนย์ ปู่จำลองได้ยินสองรอบ ครับ อัน <coughs> นี้คือตัวเลขนะผมบอกก่อน ทำไมถึงว่าเป็นผีคนเดิม เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมาผีเป็นคนพูดออกจากปากแล้วก็แว่วๆใส่หูปู่ก็คือว่า ถ้าบ่ถือเนี่ยเซาซื้อตลอดทั้งชีวิต ดังทั้งสองรอบคือปู่ได้ยินแบบนี้ครับและก็งวดนี้ล่าสุดปู่ก็ได้ยินเต็มหูเลยว่า ถ้าบ่ถือเซาซื้อตลอดชีวิตเลยแล้วก็บอกตัวเลขสามเก้าหนึ่งกับหกเก้าศูนย์ นี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยิน เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อน คือหลังจากที่เลขออกแล้วปู่จำลองแกก็เตรียม ขันหมากขันพลูเนาะครับ ใส่พงใส่พานไปครับแล้วก็ไปนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้า ไปแค่รูปเดียวนะครับ เพื่อนก็ไม่ได้เตรียมหยังมากมากหรอกเตรียมแค่ขันหมากขันพลูนะธูปเทียนนะครับไป แล้วก็ ไปช่วงเวลาประมาณสี่แกบอกว่าสี่ทุ่มกว่าๆละไปสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ไปผู้เดียว ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลย บ่มี หยังมากมายแค่ไปไปเฮ็ดพิธี ถามว่าหลังจากที่ว่าถูกเลขแล้ว ปู่จำลองเพิ่นเฮ็ดหยังให้แน่ หลายๆคนก็คงถาม ว่าเขาบอกเลขแล้วได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เขาบอก คือทุกครั้งที่ว่าปู่จำลองครับ แกถูกเลขแล้ว แกก็จะเฮ็ดบุญให้อยู่ กวาดน้ำแล้วก็ทำสังทำสังฆทาน กวาดน้ำนี่คือปู่จำลองเป็นคนที่ว่ามากวาดน้ำเองครับ แต่ว่าสังฆทานนี่คือลูกศิษย์ลูกหาคนที่ว่าถูกเลขแล้วเขากะ สื่อสังฆทานครับมา ถวายให้ปู่จำลองแล้วก็ คือบอกไงคือปู่จำลองบอกได้คนนี้ว่าไม่รู้จักชื่อหรอกว่าผู้ใดชื่อหยังเสียนี่คือปู่จำลองไม่รู้จักชื่อ แต่แค่ว่าเอ่ยนามเฉยๆครับว่าเอ่ยนามว่าคนที่มาบอกเลขนู่นนี่นั่นเออมารับเอาบุญเอาทานสินะนี่คือปู่จำลองแกบอกนี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่จำลองครับ เทื่อนี้ก็จะเป็นงวดที่สามครับ สิเซาซื้อเลขตลอดชีวิต ครั้งนี้คือครั้งที่สาม ถ้าหากว่ามันบ่ถือ จะหยุดซื้อเลข แต่ว่ามันถูกมาแล้วครับสองครั้ง ครั้งแรกครับเข้าทั้งเจ็ดเก้าแปดเก้าครั้งที่สองครับงวดเมื่อกี้ครับคือเลขหกหนึ่งหนึ่งหก สิบหกพฤษภาหกเจ็ด ก็จะกลายเป็นงวดที่สาม คือคำว่า เซาซื้อเลขตลอดชีวิตนี่คือไม่ใช่คำพูดของปู่จำลองนะครับแต่ว่า เหมือนกับผีครับเป็นคนบอกถ้าหากว่าเลขตัวนี้มันบ่ออกสีเศร้าบอก แล้วก็บ่ต้องไปซื้อสินะครับแต่บังเอิญว่าที่ว่าผีบอกมาเนี่ยคือมันเข้ามาแล้วสองครั้ง ทั้งงวดนี้จะเป็นงวดที่สาม รอบแรกเจ็ดเก้ากับแปดเก้านี่คือปู่จำลอง เราไปนั่งเอาเลขครับในป่าช้า แล้วก็แว่วแววมาในหูครับลักษณะเป็นเหมือนกับอย่างสักอย่างครับแล้วปู่จำลองได้ยินคือเจ็ดเก้าแปดเก้า มันออกเจ็ดเก้ากับเก้าแปด แล้วก็งวดเมื่อกี้ครับล่าสุด คือลักษณะเหมือนกับผี เหมือนกับวิญญาณ เขาล่างพระอย่างสักอย่างครับแล้วก็บอกเลขแปดหกหนึ่ง แปดหนึ่งหกอย่างสักอย่างนะครับ นะครับคือที่ไปที่มา ผีเขาพระพระเขาผีผมก็ฟังนะผมแค่เป็นคนฟังเฉยๆครับแต่ว่าผมกับโมโหนะ แต่ว่าที่ว่าพากันถือทั้งหมู่บ้านเนี่ยคืออันนี้คือเรื่องจริงครับพากันถูกทั้งหมู่บ้านน่ะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าผมเนี่ยได้โทรไปหาคนในหมู่บ้านนั้นแล้วก็เขาพากันถูกจริงๆครับ เมื่อนี้ ผมได้ฟังเรื่องเล่าไอตัวเลขจากปู่จำลองครับอีกรอบหนึ่ง งวดนี้ครับสิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดคือปู่จำลอง เล่าครับได้ไปนั่งเอาเลขนะ <coughs> สิบอกไทยนะปนลาวนะ คือปู่จำลองครับเพิ่นเนี่ยได้ไปนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้าเหมือนกับงวดเจ็ดเก้ากับเก้าแปดเลยครับ งวดนี้ได้หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วนะ คือ ไปนั่งเอาเลขเลยล่ะ ที่สำคัญ แกได้ยินผีพูดเหมือนเดิมลักษณะเหมือนกับสองงวดที่ผ่านมาเลยว่า เซาซื้อตลอดชีวิต เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ปู่จำลองครับมั่นใจว่ามันต้องมาอีกแน่ๆ เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมา ผีก็บอกแบบนี้แล้วก็มันก็ออกจริงๆครับ ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความฝันครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่าไปนั่ง ไปนั่งสมาธินั่งกรรมฐานแล้วปู่จำลองแกได้ยินลักษณะเหมือนกับลมแว่วหูผ่านมา แล้วก็มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัวเลข งวดนี้ครับปู่จำลองเพิ่นไปนั่งเอาเลขอ่ะช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนั่งเอาเลขคือคือสี่ทุ่มกว่าผมขออนุญาตบอกตัวเลขก่อนเดี๋ยวทุกคนสิด่าว่า ลีลาอยากบอกตัวเลขแท้ โอเคบอกตัวเลขก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ตัวเลขที่ปู่จำลองครับแกได้ยินอ่ะรอบแรก คือเลข สาม เก้า หนึ่ง สามเก้าหนึ่งนี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยิน แล้วก็รอบที่สองครับที่ว่าปู่จำลองแกได้ยินคือเลข หก เก้า ศูนย์ หลายคนครับถามมา บอกว่า เขาบอกเลขแล้วได้เฮ็ดบุญให้เฮ็ดหยังเฮ็ดทานให้เขาบ่ ปู่จำลองทำครับทำอยู่ งวดนี้ครับเราเบิ่งงวดที่สามว่าจะเป็นยังไง ผีอ่ะ แว่วบอกกับหูว่าเซาซื้อตลอดชีวิต เซาซื้อเลขตลอดชีวิตงวดที่สาม สามเก้าหนึ่งกับหกเก้าศูนย์นี่คือปู่จำลองแกได้ยิน แต่ว่าผมจะเขียนเลขเด้ สามเก้าหนึ่งอาจจะเป็นสามเก้าเจ็ด สามหกหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นสามหกเจ็ดนะครับเนาะลองเบิ่ง งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ด ตัวเลขทุกตัวครับ บ่ฮู้ได้ว่าจะออกหรือบ่ออกแต่สองงวดที่ผ่านมาก็โอเคครับทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เมื่อกี้ก็ออกเลข บน ผม ผมจะ สิว่าอย่างว่าเมื่อกี้ลืมสับ คิดได้ไวอยู่ครับ แต่ลืมอะ ไวกว่าอีก ผมเออผมจะถามมา ผมถามว่าปู่ครับ แล้วปู่ บ่ฝันบ่หยังบ่ ผมถามสินะเพราะว่าทุกคนน่ะ เล่าที่ไปที่มาส่วนมากจะเป็นความฝัน แต่ว่าปู่ครับปู่จำลองไม่ฝัน ถามว่าฝันว่าฝันแต่ไม่เห็นตัวเลข แต่ว่าบัดพ่อเป็นนางสมาธิเป็นนั่งเอาเลขในปราสาทกลับได้ยินเสียง มันแปลก คนอื่นมีแต่ฝันคืนหนึ่งสองรอบสามรอบแล้วก็ผีบอกเลขแล้วก็เห็นตัวเลขอย่างสันสินะแต่ว่าปู่จำลองกลับไม่เห็นตัวเลขผมก็เลยงงสิครับ ลองมึงครับสิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดความฝันของปู่จำลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปก็ได้ครับอาจจะได้โชคขอให้ทุกท่านครับโชคดีกันหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ